Whisper Whisper
เธอจะทำไง
ฉัน Wissper คุยกับฉันได้นะ Wissper Wissper
เธอจะทำไง
ฉัน Wissper มาช่วยเธอแล้วล่ะ ฉันกำลังมา หลับตาสิจะช่วยแก้ปัญหา
อ๋อฮะ
Whisper Whisper ตอนเสียงใสมากแพนด้า พ่อทำได้อยู่แล้ว
พร้อมนะ1 2 3อึ๊บ
โอ้สุดยอด
โอ้ ไม่มีอะไร
ราฟี่
ลาฟ ดิอากอตรอนถึงพื้นแล้ว
และแพนเค้กของพ่อด้วย
ฮะ ขอสูงกว่านี้นะคะ เดี๋ยวหนูกลับมาซ้อมไปก่อนนะคะ
ได้จ้ะ ไผ่หนึ่งต้น ไผ่สองต้น ไผ่สามต้น
ฉัน Wissper เธอคุยกับฉันได้
สวัสดี Wissper
สวัสดีแดนเป็นไงบ้าง
ฉันรู้สึกเศร้านิดหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
เสียงของฉันมันแหลมเกินไป
แหลมเหรอไม่สักนิด เสียงของเธอน่ารักและต่ำมาก
แต่ไม่ใช่ตอนที่ฉันร้องเพลงมันแหลมมากจริงๆ
มาดูกันว่าฉันช่วยได้ไหม
คิดว่าช่วยได้ไหม
หลับตานะ Wissper อยู่นี่ช่วยแก้ปัญหา
ไผ่หนึ่งต้นไผ่สองต้นบามาลาบาบูลากู
ไง Wissper ไงลิงน้อย ฉันชอบเพลงเธอ
ไผ่สามต้นไผ่สี่ต้นบามาลาบาบูลากู
ร้องกับพวกเขาสิ
ไม่ได้
ฮะ
นั่นแหละปัญหาฉัน ฉันชอบร้องเพลงกับลิงทั้งสามแต่ร้องไม่ได้
ร้องก่อนแบบนี้ บามมาลามมาลามบัมบูบูลากู ตาเธอแดน
เห็นไหม บอกแล้วว่าไม่ได้
ไม่ต้องห่วงแดนฉันรู้จักนักร้องที่จะช่วยได้ โอทิสได้ยินหรือเปล่า มาสิมาช่วยฉัน โอทิสได้ยินหรือเปล่า
Wissper ฉันได้ยินเธอ ตื่นนะโอทิส Wissper อยากให้เธอช่วยโอทิส
Wissper นะแล้วจะรออะไรอยู่แล้ว
Wissper ได้ยินแล้วล่ะ
Wissper ได้ยินแล้วล่ะ สบายดีหรือเปล่า Wissper
ไงโอทิส สวัสดีเกอร์ตี้ นี่แดนแพนด้า
อ้อเมื่อไหร่ที่ทุกข์ใจแค่มองไปข้างกายเธอก็จะเห็นออทิสรับรองได้
<laughs> โอทิสเป็นนักร้องที่ดีมากเลยแดน เขาช่วยเธอได้
ใช่แล้วแดนพวกอยากร้องเพลงอะไรล่ะ
เพลงแบมบูของลิงน้อย
เยี่ยมเลย
อ๋อง่ายมากๆ
โอ้ ไม่ใช่กับฉัน
โอทิสจะช่วยแดน
แดนเพื่อนร้องสิ แบมบู บูลูกู โอ้ โอ้พวกหมายถึงแดนเสียงสูงมาก
มันแหลมมาก
จะทำยังไงกับเขาดี
โอทิสในเพลงไม่ได้มีแค่คีย์สูงใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว Wissper คีย์ต่ำๆก็มีเหมือนกัน
แล้วถ้าแดนร้องคีย์สูงส่วนเธอ
ร้องคีย์ต่ำไม่ต้องสงสัยเลย Wissper เธอบ้าจริงๆ
<laughs> ร้องคีย์สูงนะแดน
ไผ่หนึ่งต้นไผ่สองต้น
มามาลามาลาแบบูบูละกู
ทุกคนมาร้องแบบูบูกะลู
ทุกคนมาลองแบบูบูบูกะลู
โอ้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 ยโอ้ย
โอ้เอเล็กตัน
มาสิ
แบม
แบมบู
แบม
แบมบู แบมบู เย่บูกะลู
ร้องขี้ต่ำแบมบู
ร้องขี้สูงบูกะลู แดนสุดยอดไปเลย
แบมบู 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 เย่บูกะลู
แบมบู แบมบู แบมบูเยบูกะลู แบมบูแบมบูแบมบูบูกะลู นายทำได้แดน
ขอบคุณ Wissper ขอบคุณโอทิสฉันร้องเพลงกับพวกลิงได้แล้ว
ฉันรู้เธอทำได้แดนเธอก็แค่ต้องเลือกร้องคีย์สูง ถึงเวลาที่ฉันต้องกลับแล้วทุกๆคนหลับตาก่อน หลับตานะ Wissper และเพื่อนแก้ปัญหาแล้ว
Wissper ลูกมาดูสิว่าสูงโอ้โอ้โอ้
<laughs> มาแล้วค่ะ สูงเกินไปค่ะพ่อ
อีกไหม
<laughs> อย่าสูงเกินนะ
เอ๊ะ
เห็นไหม พ่อก็แค่ต้องเลือกคีย์ที่เหมาะกับพ่อ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Whisper Whisper
วู้วู้วู้
Whisper Whisper
ฉันกำลังมา หลับตาสิจะช่วยแก้ปัญหา
Whisper Whisper.